ดาราสาวชื่อดังยอมรับเป็นฝ่ายรุกจีบพระเอกก่อน แฮปปี้คบกันแปดปีแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานถึงแปดปีระหว่างพระเอกหนุ่มสุดฮอตมาริโอ้เมาเร่อ และนักร้องนักแสดงนางแบบสาวจันจิจันจิราจันพิทักษ์ชัย แม้ว่าจะไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่เท่าไหร่แต่บอกเลยค่ะว่ารักกันดีๆ อยู่ด้วยกันด้วยความรักและความเข้าใจ และเวลามีปัญหาทะเลาะกันก็เคลียร์กันลงตัวมาโดยตลอด เราจะได้ฟังเรื่องราวความรักของพวกเขามาบ้างแล้ว แต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็ไม่เคยรู้ว่า แท้จริงแล้วสาวจันจิเป็นฝ่ายชอบจีบทักไปหาหนุ่มมาริโอก่อนจ้าที่สาวจันจิได้เล่าผ่านรายการ ยังไงไหนเล่า episode ห้าสิบเอ็ด ว่า เคยเจอมาริโอตั้งแต่ตอนจันจิเป็นแดนเซอร์แล้ว เคยเต้นในคอนเสิร์ตเคยเจอรู้จักพี่เขามานานแล้ว เริ่มต้นจากที่เรากรี๊ดเขาและได้เจอเขาช่วงที่เป็นพี่มากตอนนั้นเขาโสด ไม่ใช่ไปกรี๊ดเขาตอนที่เขามีแฟนไม่ได้นะ จันจิเป็นคนที่เข้าไปจีบก่อน แต่ต้องรู้จักกันอยู่แล้วถึงจะไปจีบนะ ต้องดูแนวโน้มว่าเขาก็ดูโอเคกับเรา ไม่ได้ไปทะเลอะทะล่าใส่เขา